พี่ทอง
ครับ
น้องตื่นเต้นทำไมไม่บอกล่วงหน้าล่ะคะ
อ้าว ร้อยไอ้ทองร้อยกูดีร้อยกูได้ ก็ฉันนั้นรักแต่เธอคนเดียวเท่านั้นหัวใจ ของฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจ อยากจะบอกว่ารักแต่เธอคนเดียวแน่วแน่ไม่รู้ว่าเพลงยาดแม่ก็ได้ชาติวะ
พี่ทองค่ะ
ครับ
พี่ทองอายุหกสิบสองแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ทำไมยังอุบาทล่ะคะ
อ้าว ร้อยกูดีร้อยกูดี ก็เด็กมันดาวแล้วไม่ได้ใช่เพราะฉันมันแก่เพราะเพราะแล้วเราก็อยากจะเข้าไปชักชัก คน
เราเจียมตัวสิบ้างสิคะ ฉันไม่มีวันไฟต่ำไปเอาจระเข้มาเป็นผัวจะหรอกไอ้เหี้ยถุย
จึงบัตรนั้นพิมพ์เพิ่มมาจอง จอง กูว่าปั้นใบไม่พอแต่จะจะมาคุ้มเรากับคนครัน พิมพ์เพิ่มนะจองนะ เออว่างมากมาแค่ถ้าว่างไปพิมพ์ตังค์มันนะเพื่อแม่มึงตายหกเราดูคนนี้นะ กูปักหยดออกแต่คือเดินเลยกว่าป้าไม่กี่วันกูก็ไปเล่นในร่างนะมึงจำกูกันนะ แต่กูบอกออกนะ แล้วจอยเย็น คนเราดิแกกินละบ้าง กูไม่ได้เลยว่านี่เลยนี่เลย อย่าร้อง อย่าร้องละตองเอออย่ารำอย่าร้องละตองเอออย่ารำเพราะแม่งำกำเธอไม่สนใจตอง มึงมึงคอยร้องคอยร้องลิเกป้าแล้วกูแต่งยายี่จุนเลยบ้าบ้าไปแล้ว เกลียดกันนะเหลือ แก้ว จอย โตบอกไอ้โตว่าระหับกันพิมพ์บัตร สั่งปิดประดมกันพิมพ์ ไปสั่งปิดเขาจอย บ้าไม่ เฮ้ยแก้ว โตบอกไอ้โตว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว โตเต้ โตเพื่อกูไม่รู้ว่าเบอร์มันเหล็กร้อย อะไรกันนั้นโตไปตามมันนะ สมองมึงคิดมั่งไหมกูเล่นฟังเลย ขี้เลยจริงๆเลยกว่าบ้าเลย โตไปตามมันนะไม่โตไปตามเลยโลพอเราโลโตไปแล้วมันบอกไอ้เราจดจดไอ้เราก็โตกลับไปนี่มันจะอยากไอ้ไรที่กล้องเต่านี้นี่ หอมบ้าพนแล้ว โตไปตาย แล้วกูโตไปลงบนคอย ก็โตไปเตะมันนั่นไง แต่เบอร์โตมันเหล็กร้อย อ๋อ แล้วมึงตามครูหรือโลไอ้แก้ว ไอ้ตั้มเพื่อกันไม่มีเบอร์โตว่าโตไปตามมันล่ะ ผมนักเลวจริงไอ้แก้วกูเลย แล้วเบอร์ไอ้โต้วันคนมาน้อยไว้ทิ้งแล้ว แล้วใจมึงไม่เม่นไว้นี่เบอร์โต้ที่สำคัญนั้นเม่นไว้เลยทีหลังมันสะดวกคือเบอร์เราได้เม่นไว้แล้ว กูไม่ได้เม่นเลยกูรอรอบเดือนอยู่ <laughs> เขาว่าแม่งเบอร์โทรมันไม่ใจเมนเออ เบอร์ใครเบอร์ใครจำกันจำกันเราแม่งไว้เลยเข้าใจไหม ใช่มึงไม่แม่งไว้ล่ะ พอดีในข้อความในเครื่องนั้น ข้อความมันเต็มในเครื่องนั้น ไม่เต็มกับแม่งไว้ในซิมนู่นไงแต่ตัวรับมึงกี่ซิมล่ะ ก็ได้ราว ได้แล้ว ซิมได้ราวของเรา น้อยจุนเก็บไม้ขึ้น ก็ว่าจุงไม่ใช่ซิมเออจุงนั้นเลยคือเราแม่งมาในจุง จุงนู่นไม่เลยเยอะครับ ซิมมันนะเออ ใครจะไม่เบอร์โต้ตุกเบอร์คือสำคัญไป คือถ้าสมมติว่าเราเอาเบอร์ไกลเบอร์ไกลสำคัญสำคัญเราแม่งไปเลยใครจะไม่มันไม่ชูนคือ